คลื่นสมองของเราทันทีที่มันผ่อนคลายแล้วเนี่ยมันจะสามารถเข้าไปจัดการเรื่องบางเรื่อง อย่างเช่นเรื่องในอดีตที่มันแบบ คาใจเราอยู่เป็นปมหรือเป็นเรื่องที่แบบ ติดขัดนะครับ เราก็สามารถเข้าไปจัดการทำความเข้าใจมันใหม่
โปรแกรมสมองด้วยการใช้ภาษา ฟังแล้วเหมือนยาก แต่แป๋วจะบอกว่าทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายดาย เป็นสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันแต่ไม่เคยรู้ตัว มันบงการเราอยู่ตลอด แต่ในวันนี้เราจะฝึกแล้วก็เรียนรู้ที่จะเป็นฝ่ายสั่งการสมองของเราบ้าง
หลับตา ทุกครั้งที่หลับตาให้รู้สึก ว่าเราผ่อนคลาย สบายมากยิ่งขึ้น ลืมตา แม้ว่า
คำพูด เรื่องของอุปมาที่เราใช้ชีวิตทำให้ระบบสมองของเราโปรแกรมอะไรเอาไว้ นับตั้งแต่วินาทีนี้ไปทุกคนจะต้องเรียนรู้การเข้าประเด็น และไม่พูดอะไรที่เป็นเชิงลบ แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนแกล้งทำเป็นมองโลกแง่บวก แต่ว่าบอกไว้เลยว่าถ้าคุณแกล้งทำเป็นมองโลกแง่บวกเนี่ยแม้เพียงวันเดียว สมองคุณก็จะถูกเหนี่ยวนำให้มันกลายเป็นจริงได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคุ้มหรือเปล่าวะที่จะแกล้งทำดูสักวันหนึ่ง อะไรคือความเชื่อของเราห้าอย่าง
รู้สึกถึงความมีชีวิตชีวา ยอมรับทุกสิ่ง ยอมรับตัวตนของเรา โลกใบใหม่กำลังรอเราอยู่ มั่นใจในทุกก้าวเดินของเราณต่อจากนี้ไป มองโลกกว้างขึ้น รับมือกับทุกสถานการณ์ ผู้คนที่จะเข้ามาในชีวิต โอกาสใหม่ๆในชีวิตของเรากำลังเริ่มต้นขึ้นในขณะนี้
ถ้าคุณเป็นเนี่ยนะคะมันอาจจะต่อท้ายผู้ร่ำรวยผู้มั่งคั่งฉันเป็นเลขาก็ได้ด้วยนะ ฉันเป็นอะไรก็ได้ ความคิดแรก ฉันเป็น จุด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 ดูสิคุณเป็นอะไร
เต้ย
จะสนุกกับการเสี่ยงทุกรูปแบบ
จะสนุกกับการเสี่ยงทุกรูปแบบ
เสียงอะไร เอาตาม
เสียงสนุกมาก
เอาแบบแมนๆกว่านี้หน่อยเขารู้หมดว่าเป็นตุ๊ด เออทำแนวพุ่ง แอนตูนข้างหลัง เออตะโกนดัง
ยังจำกันได้ไหม ไม่เจอตั้งนาน ข่าวข่าวเงียบหายไม่เคย ได้ฟัง
มันจะยอดเยี่ยมแค่ไหน ถ้าเราเดินกลับลงมาแล้วสอนนักไต่เขาว่าเราจะปีนขึ้นไปได้อย่างไร แล้วเราก็เห็นว่าเขาขึ้นไปยืนกรี๊ดกับเรา เหมือนกับที่เราได้เคยขึ้นยืน ชีวิตมนุษย์อะค่ะ สมมติว่าเราประสบความสำเร็จอะไรก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่ที่เราตั้งเป้าแล้วเราเดินไปถึง สุดท้ายคุณจะเคว้งคว้าง แล้วคำถามก็คือแล้วยังไงต่อวะ คุณจะเคว้งค่ะ แต่ถ้าเมื่อคุณก้าวเข้าสู่ภาวะการแบ่งปันเหมือนที่แป๋วเนี่ยมายืนเล่าให้ฟังอย่างเงี้ย เราผ่านอะไรมา มันต้องยังไงยังไง ภาวะเคว้งคว้างแป๋วจะไม่มี มันจะเหลือสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือการแบ่งปัน คุณอาจจะต้องแบ่งให้ลูก คุณอาจจะต้องแบ่งให้เพื่อน คุณอาจจะต้องแบ่งให้ใครต่อใครที่อยู่รอบๆตัวคุณ